เฮ้ย
ไปไปดูกันไปดู
ช่วงนี้งานเยอะไหมพี่นาย
เยอะพอสมควรครับพี่
ทำอะไรอ่ะ
รถรถเนี่ยครับพี่
รถอะไร
รถติด roll clamp ครับ
อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่าอะไรครับพี่นาย
อุปกรณ์ตัวนี้มีชื่อว่า paper roll clamp ครับผม
Paper Roll Clamp Paper Roll Clamp ทำหน้าที่อะไรครับ
ทำหน้าที่ จับม้วนกระดาษที่มีลักษณะใหญ่นะครับแล้วแต่กระดาษไซส์ของลูกค้านะครับ
อืม ครับ
ครับผม
สามารถหยิบจับ รูปทรงสินค้าที่ มีลักษณะกลม
ถูกต้องครับ
เพื่อสะดวกในการเคลื่อนย้าย
ใช่ครับผม
อ่า โอเค ตัวนี้คืออะไรครับ เขาเรียกว่าอะไร
นี่คือปากหนีบครับผม
ปากหนีบ ระยะของปากหนีบมันมีระยะของมันไหมครับ
มีครับแล้วแต่สินค้าของลูกค้าครับว่า สามารถระบุได้ครับว่าลูกค้าจะเป็นหนีบที่เท่าไหร่
กว้างสุดเท่าไหร่
กว้างสุดเท่าไหร่ใช่ครับ
แล้วก็แคบสุดเท่าไหร่
ใช่ครับต้องดูขนาดของสินค้าลูกค้าเป็นหลักครับแล้วก็เราสามารถสั่งผลิตได้ ตามต้องการของลูกค้าเลยครับ เดี๋ยวพาไปดูกัน สำหรับครับสำหรับวันนี้ก็ เพียงเท่านี้ครับ การแนะนำอุปกรณ์ติดตั้งรถ forklift นะครับ เจอกันใหม่ อี พี หน้าครับสวัสดีครับ